สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาเพื่อนพี่น้องมาเบิงรถไฟท่องเที่ยวรถไฟเก่าเนาะค่ะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกไม้ช่วง springtime ด้วยนะคะ ขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูบรรยากาศดอกไม้ springtime กำลังออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรถไฟด้วยนะคะ
You have a beard.
<laughs> รถไฟโบราณนะคะ อันนี้นะคะคือบรรยากาศ flower นะคะ ดอกไม้กำลังออกดอกออกผลสวยงามมาก แต่เสียดายวันนี้อากาศจะครึมๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อากาศครึมมาก อุ้ยนี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็จะเงียบๆหน่อยนึง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะเลยค่ะ อันนี้หัวรถไฟนะคะกำลังจะเปลี่ยน I have music too. Yeah. ดูสิคะบรรยากาศดอกไม้สวยงามมาก ว้าวครั้งเดียวอยู่เลย ว้าวโอเค
Oh, what is that thing? What is that?
<laughs> It's smoke coming up there.
No, what is that thing?
<laughs> It's smoke.
What? Is there a hole in the train?
Yes. Ooh.
Where did the train go?
Uh-huh. They're gonna go over there and then we're gonna wait until they come back. Let's go over there. Oh, they're gonna go this way. We have to wait. We cannot walk in yet. Okay.
That's right.
That train can ride backwards.
Yeah.
That one behind me.
โอเคนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู เฮ้ย ใจขอบคุณครับผม